ก็มีหลายๆคำถามเข้ามานะครับผมส่งเข้ามาทั้งในอีเมลใน inbox นะครับว่าการที่เราเนี่ยจะเลือกคู่ชีวิตสักคนหนึ่งหรือว่าใครที่จะมาเป็นแฟนเรานะ ยุคนี้ดูกันง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจากการที่เนี่ยเราทำงานบ้านนะล้างห้องน้ำ ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู นะเอาขยะไปทิ้งเนี่ย มันเป็นสิ่งพิเศษที่ เราสังเกตได้ง่ายๆจากการแสดงออกที่มันชัดเจน นะอย่างการเอาขยะไปทิ้งเนี่ยเข็นไปไกลๆแบบ มันแสดงถึงความตั้งใจอะความพยายามนะ งานในครัว นะครับงานล้างจานทำความสะอาดนะเอารถไปล้าง บางทีเนี่ยรวมไปถึงขั้น การทำสวนด้วยตัวเองก็มีโดยที่ไม่ต้องไปซื้อกิน นะมันก็จะเห็นถึงความมัธยัสถ์ความประหยัดความพิเศษในตัวเรานะสิ่งพวกนี้เราหายากมากๆ